ด ไม่ต้องไปเถียงกันหรอก <laughs> จะเกิดไม่เกิดไม่อยู่ที่มันอยู่ที่กำลังใจ เนี่ย เราสวดมนต์ภาวนาทุกครั้งเนี่ยมันห่างจากความรู้สึกทางโลกอ่ะ ห่างจากกิเลสตัณหาอุปทานห่างหมดแหละ ถ้าห่างบ่อยๆ <laughs> มันก็ลืมมันแหละ <laughs> มันก็มีความสุขอ่ะ แก่มาก็เป็นประโยชน์
หลวงตาคะเมื่อสักครู่เนี่ยหลวงตาพูดว่าเนี่ยหลวงตาเนี่ยอยู่ในอารมณ์บุญดูอย่างหลวงตาสิหลวงตาอยู่มาจนทุกวันเนี่ย คนที่ไม่อยู่ในอารมณ์บุญเนี่ยลักษณะเป็นยังไงคะหลวงตา
โอ้โหคลื่นเปลี่ยน คลื่นเปลี่ยนประจำ เปลี่ยนนะ
อืม
พอกำลังสวดดีๆเอ้าโดน เสียงโดนรูปรสกลิ่นเสียงกับไปตามคลื่นละ เหมือนสวดเสร็จแล้วก็ไปเล่นโทรศัพท์อย่างนั้นแหละ คลื่นมันก็เปลี่ยน
อ๋อ
ไปดูในโทรศัพท์มันก็ชอบมั่งไม่ชอบมั่ง
ค่ะ
บางทีมันด่ากันในโทรศัพท์ยังมีเลย
ค่ะ
<laughs> นั่นก็เรียกว่าเปลี่ยนคลื่น
อืม
ไม่เราไม่ อยู่ในคลื่นถ้าเราอยู่ในคลื่นแล้วเราเรื่องราวของเราเราสัมผัสได้นะ เรื่องราวของเรานี่แหละ ใครจะคิดถึงเราใครจะอะไรเราเนี่ย เราก็จะมีความรู้สึก
อืม
เหมือนใครจะโทรศัพท์มาเราเราก็มีความรู้สึกแล้ว เนี่ยก็คือการพิสูจน์ใน การฝึกกรรมฐานเนี่ย เพราะจิต เราเปิดเครื่อง ทีนี้เราปิด เครื่องก็คือคลื่นมันไปทางโลกอะ มาก
อืม อ๋ออารมณ์ไม่ต่อเนี่ยก็คือเมื่อไหร่ที่เราไปโกรธไปวุ่นวายไป
มันก็ตัดคลื่น
นั่งอ่านข่าวดาราอะไรอย่างเงี้ยคือตัดเหรอคะ
เอามันไปหมดละมันไม่เหลือหรอก
แล้วเรา
เรื่องราวของตัวเองก็ไม่รู้แหละ
อืม แล้วมันมีวิธีไหมคะที่สมมุติว่าถ้าเราจะอ่านข่าวอย่างนั้นน่ะแล้วเรายังอยู่ในบุญได้อะค่ะหลวงตา
ทำไมจะไม่ได้แล้วก็สวดมนต์ไปจนชินน่ะ
ค่ะ
เราห่างจากโลกบ่อยๆเนี่ย ความรู้สึกทางโลกมันมาทางไหนอ่ะ ตาหูจมูกลิ้นกาย
ตาหูจมูกลิ้นกายค่ะ
จากรูปรสกลิ่นเสียง
อืม
เนี่ยเราสวดบ่อยๆมันห่างบ่อยๆ ห่างบ่อยๆเนี่ย คนที่ไม่มีความรู้สึกนะไม่มีในโลกเนี้ย แต่มันเป็นความรู้สึกทางโลกไง ตั้งแต่เด็กแล้ว ตั้งแต่จำความได้กับบันทึกแล้วไง ตาหูจมูกลิ้นกายรูปรสกลิ่นเสียงไงบันทึกแต่มันเป็นโลกไงที่เรียนกันนั่นน่ะที่ทำงานน่ะโลกนั้นแหละ
อืม
ทีนี้พออายุมากนะจะมาฝึกกรรมฐานหรือป่วยจะมาฝึกอ่ะ โหมันต้องใช้เวลาขนาดไหนอ่ะ
อืม
ใช่ไหม เหมือนเราร้องเพลงอ่ะ ร้องเพลงกับการสวดมนต์มันต่างกันตรงไหนเอา ไม่ต่าง แต่เวลาร้องเพลงทำไมมีความรู้สึกเลยอ่ะ เพราะมันชินไง จะว่าเพลงเศร้าเพลงโศกเพลงสนุกเฮฮาพอร้องก็ไปเลยไง
เพลงมันโดนใจไงคะ
เอามันชินมาตั้งหลายภพชาติแล้วไง
แล้วบทสวดจะทำยังไงให้มันโดนใจเราบ้างอะคะ
อ้าวก็สวดบ่อยๆดิ <laughs> สวดจนตายนะท่านบอก
อ๋อ
<laughs> อย่าไปหยุด
ค่ะ
ไหนๆก็จะตายอยู่แล้วล่ะสวดไปเถอะ เผื่อจะได้รู้เรื่องมั่งละตายแล้วไปไหน
อ๋อ อย่างนี้เราก็ลอกอารมณ์ของการร้องเพลงว่าสวดยังไงให้มันเข้าไปถึงใจให้รู้สึกว่ามันดีใจสบายใจสุขใจใช่ไหมคะ
ถูก ถูก
อ๋อ
คนเราสวดมนต์ไปนานๆเขาก็จะรู้
อืม
แล้วเราก็จะรู้ด้วยวันนี้อารมณ์เราไปทางไหน ตาหูจมูกลิ้นกายรูปรสกลิ่นเสียงไปทางไหนอ่ะ
ค่ะ
เราบังคับมันได้ไหมเราเปลี่ยนมันได้ไหม อย่างโกรธอย่างหงุดหงิดเนี่ย <laughs> ไม่ใช่จะ <laughs> วันสองวันนะหงุดหงิดอ่ะ บางคนหงุดหงิดเป็นปีหลายปีนะมันถึงจะชินนะ บางคนหงุดหงิดมาตั้งแต่ภพที่แล้วนู่นน่ะ
ค่ะ
เห็นกันหงุดหงิดแล้วได้ยินเสียงก็หงุดหงิดแล้วบางคนน่ะ มันไม่ใช่ฝึกง่ายๆนะไอ้หงุดหงิดเนี่ย
ไม่ได้ฝึกเลยนะคะแต่ชำนาญมากเลยอะค่ะ
ถูกมันชิน
อ๋อ
ทีนี้เรามาชินกับการสวดมนต์อ่ะ มันก็ห่างอ่ะ
ค่ะ อ๋อ
เราสวด ทุกครั้งห่างทุกครั้งไง ห่างทุกครั้งเลย นานนานเข้านานเข้านะ เราไปสวดเนี่ยเราก็เพลิน เนี่ยชั่วโมงเราก็แป๊บเดียว
อืม
พอเพลินเสร็จแล้วถ้าสวดที่บ้านมันก็สวดต่อแล้วก็ ไม่สนใจแล้วมันเพลินมันก็ต่อเป็นเพลินไปแป๊บเดียว วันหนึ่งแป๊บเดียว
อ๋อเหมือนหลวงตากำลังจะบอกพวกหนูว่า ก็ให้เปลี่ยนเขาเรียกว่าให้เรามาเคยชินกับอารมณ์ที่มันไม่เป็นพิษมาเป็นอารมณ์บวกๆเพราะว่า
ใช่ห่างจากความโลก
อารมณ์หงุดหงิดมันเป็นพิษอ๋อ
แล้วเราจะเข้าใจ
ค่ะ
ธรรม
อ๋อ
ห่างโลกก็รู้ธรรม <laughs> เข้าใจไหม คือโลกกับธรรมอยู่ด้วยกัน ตอนนี้เราติดโลกมาก เราจะไม่เข้าใจเรื่องธรรม ธรรมะคือความรู้สึกนั่นแหละไม่ใช่อยู่ในหนังสือนะ ถ้าใครอ่านหนังสือแล้วสำเร็จมีไหม อ่านแล้ว ทะลุเลยนะไม่มียกเว้นผู้ที่มีกำลังอยู่แล้ว คือมีบุญอยู่แล้วเนี่ย พอพระพุทธเจ้าท่านเทศจบเดียวก็ อดีตมันก็ขึ้นมาเลยอะ แต่นี้เรา <laughs> สวดยังไงก็ <laughs> ไม่มาเพราะมันไม่มี บางคนนะ เหมือนเราอ่านนะอ่านหนังสืออ่านพระไตรปิฎกอ่านอะไรก็ตามอะพระพุทธเจ้าท่านเทศสิ่งในสิ่งหนึ่งเกิดสิ่งนั้นก็ดับ ครั้งพุทธกาลเป็นโสดาบันแล้วแหละ แต่เราอ่านเรายังไม่เข้าใจเลย อันไหนเกิดอันไหนดับไม่เข้าใจเพราะมันไม่มี เราไม่ได้บันทึกไว้ เหมือนผัวเมียด่ากันน่ะลองด่าดิมาเลยอะ ถ้าบันทึกนะทำไมบันทึกไม่มี
งั้นแสดงว่าหลวงตาการันตีว่าการสวดมนต์เนี่ยมันจะทำให้สิ่ง
ฐาน
ฐาน
ท่านเรียกว่าฐาน
ค่ะ
กรรมคือการกระทำฐานก็คือจิตคือตัวเราเนี่ย ที่มันเวียนว่ายตายเกิดไม่มีที่สิ้นสุดนี่แหละ มันมีฐานไง ถ้ามีฐานแล้ว
อืม
<laughs> มันก็ต้องขึ้นยอดอยู่ดีอ่ะ
พอแอบนึกภาพตามมันเหมือนการสวดมนต์เนี่ยเป็นการขัดพฤติกรรมที่กระด้างของหนูให้มันดูเข้าที่เข้าทาง
ใช่
แล้วก็ไปได้ถูกทางมากขึ้นนะคะ
หลบไง หลบอารมณ์ที่ไม่ดีอ่ะ
อืมสาธุค่ะ
พอหลบมากๆมันก็ชินนะฮะ
ค่ะ
มันชิน